ในส่วนของตัว eye shadow นะคะ วันนี้พี่ชีต้ารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นของ NOVO นะคะ รุ่น Honey Peach Craze นะคะ อ่ะ สีเขาก็จะมีให้เลือกแบบว่าเยอะ เยอะเลย เดี๋ยวแกะ แกะกล่องกันเลยนะคะ ยังไม่เคยใช้เลยอ่ะ กล่องก็หวานแหววเนาะ สีชมพูเชียว อ่า กล่องเขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโทนน้ำตาลเนาะ น้ำตาลทอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นโทนออกชมพูนะคะ จริงๆแล้วเขาก็จะมีตัว blush on มาให้เราเนาะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นไฮไลท์ด้วย อ่ะ ลองปัดไฮไลท์นิดนึง สีชมพูเนาะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ เอามาปัดแก้ม อ่ะเดี๋ยวพี่ชีต้านะคะ วันนี้จะใช้โทนสีฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าจะเป็นโทนออก อ่า เข้ากับสีเสื้อ โดยพี่ชีต้าจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีที่หนึ่งเลย หนึ่ง หนึ่ง สอง ใช้ ใช้ตัวปัดแก้มนี่แหละ มาทาตา หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เลยนะคะ ใช้นี่ไปเลย อ๋อ พอทาออกมาแล้วเขาเหลือบเป็นสีชมพูนะเนี่ยอันนี้สีที่สองนะคะ แล้วก็มาต่อสีนี้ สีที่สาม เขาก็จะออกสีแบบพีชพีชชมพูชมพูนะ ไม่ ไม่ได้แบบว่าชมพูจ๋าขนาดนั้น แล้วก็เอาตัวนี้ ใช้พู่กันอันเล็กๆ ปัดที่ขอบมันใช้ตัวนี้นะคะ ไลท์ที่ใต้ตานะ แล้วก็มากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวใช้ลิปสติกอันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ชีต้าจะใช้สีตัวนี้เพื่อที่จะ drop สีปากลงนิดนึงนะคะ อืม โอเค ก็ได้ลุคหวานๆนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ก็ในส่วนของตัวเซต eye shadow นะคะ พี่ชีต้าก็รีวิวเป็นตัวนี้นะคะ นะคะ เป็นของ NOVO นะคะ รุ่น Honey Peach Craze นะคะ เขาก็จะมีแบ่งสีมาให้ก็คือสองเฉด สอง สอง สองฝั่งนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโทน เอ่อ ออกส้มทองเนาะ ฝั่งนี้ก็ออกสีแบบพีชพีชชมพูชมพูนะคะ สามารถที่จะแต่งได้แบบว่า เอ่อ หลากหลายเนาะ เออ หมายถึงมันก็เป็นสีที่เราแบบว่าแต่งตัวกันง่าย แล้วก็ดูใสๆใช้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีพกติดเอาไว้ก็ดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ อยากให้รีวิวอะไรก็บอกนะคะ แล้วก็อยากให้ปรับปรุงตรงไหนหรืออะไรก็บอกมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ